นางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระราชดำรัสที่ได้สร้างความประทับใจแก่ปวงชนชาวไทยในงานวันสตรีไทยประจักษ์ชัดในพระราชฤทัยมุ่งมั่นในการสืบสานพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เชื่อมร้อยหัวใจไทยมาจนถึงวันนี้ สำหรับพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้านการแต่งกายโดยทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยที่ทำจากผ้าไหมผ้าทอมือต่างๆทั้งแบบไทยและแบบสากลทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตและสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงนำวิธีการใช้ทักษะด้านการออกแบบทางศิลปะมาใช้ในการออกแบบกระเป๋าทรงถือที่ทำจากเศษผ้าไหมที่เหลือจากการตัดเย็บชุดฉลองพระองค์เป็นงานหัตถศิลป์พระราชนิยมซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแนวคิด Zero Waste ที่ทรงปฏิบัติมาโดยตลอด สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงตั้งพระราชฤทัยอย่างแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานสิ่งที่ยั่งยืนแก่ราษฎรในการสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงชีพด้วยงานหัตถศิลป์ฝีมือคนไทยเป็นประดุจสายธารแห่งพระบารมีแผ่ขยายออกสู่สายตาชาวโลกดังเช่น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ สิบสี่ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์โดยสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนจัดขึ้นภายใต้แนวคิดภูมิใจภูมิปัญญาสืบสานงานหัตถศิลป์ล้ำค่าคู่พระบารมีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงส่งเสริมสนับสนุนงานศิลปาชีพและงานศิลปหัตถกรรมไทยอันเป็นมรดกของแผ่นดินให้ดำรงคงอยู่ และวันนี้คนไทยยังได้มีโอกาสรับรู้ถึงพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินสถาบันสิริกิติ์ตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยมีพระราชดำริให้สถาบันสิริกิติ์นำต้นแบบตุ๊กตาผมจุกไม้โมกมันแกะสลักด้วยมือซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แกะสลักขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อส่งเสริมอาชีพและอนุรักษ์งานฝีมือของคนไทยที่มีความประณีตสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมชื่อว่าคุณจุกในรูปแบบของเรซินและลงสีเขียนลายปิดทองด้วยความประณีตงดงามแสดงลักษณะท่าทางและการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของเด็กไทยโบราณเป็นผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพที่มีคุณค่าน่าสะสมเป็นของที่ระลึกเริ่มจำหน่ายให้คนทั่วไปได้ชื่นชมพร้อมกันในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปณ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินสถาบันสิริกิติ์และร้านค้าออนไลน์ของพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินภายในงานอัตลักษณ์แห่งสยามในครั้งนี้ยังได้บันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์สายไหมสายใยแห่งชีวิตที่เป็นประดุจสายใยรักจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสู่ราษฎรทรงทอผ้าไหมยกทองแบบโบราณ หนึ่งพันห้าร้อย ตะกอจากบ้านท่าสว่างตำบลท่าสว่างจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีฝีมือในการทอผ้าไหมโบราณที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ด้วยเทคนิคการทอผ้ายกทองแบบโบราณผสานกับลวดลายที่วิจิตรงดงามทรงทำให้ช่างทอผ้าไหมภาคภูมิใจร่วมการสืบทอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยจากรุ่นสู่รุ่นพร้อมได้พระราชทานกำลังใจแก่ทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมในการสืบสานงานหัตถศิลป์ของแผ่นดินและเผยแพร่ให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เห็นถึงความงดงามอันมีคุณค่าของผ้าไหมไทยมรดกของแผ่นดิน